ลัคนาราศีกรกฎ เดือนกันยายนนี้ ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เดินหน้าและดาวราหูย้ายแล้ว ยังจะอึดอัดเหมือนเดิมหรือจะดีขึ้นฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะฟังคลิปนี้นะครับ เราอยากจะฝากนิดนึงนะครับในเรื่องของความแม่นยำนะครับอาจารย์เกตเทวาแนะนำให้ดูแบบลัคนานะครับจะแม่นยำกว่าราศี เพราะราศีเราเหมือนแค่ทานยานะครับแต่ลัคนาเหมือนเจาะเลือดครับเราจะรู้ทุกอย่างในร่างกายเราเลยนะครับ แล้ววิธีจะรู้นั้นไม่ยากครับอาจารย์เกตเทวา ให้บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับจะผูกดวงให้ฟรีเลยนะครับเฉพาะในคอมเมนต์นี้เท่านั้นนะครับ แล้วไปฟังราศีนั้นๆหรือลัคนานั้นๆได้เลยนะครับจะแม่นยำกว่านะครับ และท่านใดนะครับ อยากจะรู้นะครับว่าพระราหูย้ายแล้วเนี่ย จะเป็นเช่นไรมีโชคมีลาภหรือไม่เนี่ย ไปฟังกันได้เลยครับในคลิปพระราหูย้ายนะครับของชาว ลัคนาราศีกรกฎกันได้เลยนะครับ แล้วท่านใดนะครับที่เพิ่งมาฟังนะครับเป็นครั้งแรกครับก็แนะนำนะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเพราะเราจะส่งข้อมูลดวงชะตาอัปเดตล่วงหน้านะครับถึงบ้านถึงมือถือท่านเลยนะครับเอาไปฟังก่อนแล้วไปประยุกต์นะครับนำไปวางแผนในการดำเนินชีวิตสู่ความสุขความสำเร็จของตัวท่านเองเลยนะครับติดตามสั่นกระดิ่งได้เลย เรามาดูกันนะครับว่าคนที่ ลัคนากรกฎนะครับ มาฟังกันได้แต่ถ้าใครที่ ไม่รู้นะครับก็อนุโลมมาฟังราศีกรกฎได้เช่นกันนะครับ มีที่ชัดมากเลยนะครับคือดาวศุกร์จะมาทับลัคนาแต่วันที่2กันยาเลยนะครับ วันที่29กันยาครับก็จะย้ายนะครับ ส่วนดาวเสาร์ก็จะเดินหน้านะครับในวันที่17กันยาดาวพฤหัสบดีเดินหน้าวันที่21กันยาครับ ดาวมฤตยู และดาวอังคารพักองศาที่8และ18ตามลำดับนะครับ แล้วจะเป็นเช่นไรนี่เลยครับ มีโชคลาภทับตัวเลยครับ ก็แน่นอนครับ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยย้ายไปสู่ภพลาภะเรียกว่ามีจุดสปาร์กนะครับตรงนี้ แล้วดาวราหูที่อยู่ในเรือนดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็มาทับลัคนาเราพอดีเลยนะครับก็คือวันที่2กันยาคือต้นเดือนเลยนะครับโชคลาภนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเงินทองเสมอไปนะครับ นั่นจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินเขาเรียกลาภป่าก็ได้และอิ่มจังตังอยู่ครบ หรือมีอะไรที่มันสนุกสนานหรือได้อะไรมาง่ายๆอันนี้คือก็โชคลาภได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เพราะว่า ดาวศุกร์เป็นดาว ที่เรียกว่าเป็นราชาโชคครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีโชคดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาแล้วก็มาเองเห็นไหม ต้องซื้อหาก็มาเองครับ และท่านใดที่ชอบในเรื่องการเสี่ยงโชคนะเพราะดาวลาภะมาเนี่ย แนะนำเลยครับเลขบ้านเลขรถครับให้โชคครับ เขียนแค่เลขบ้านนะแต่เลขรถก็ออกได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะดาวศุกร์มาจากภพพันธุกุมลัคนาเห็นไหมครับ เลขบ้านเลขรถมีสิทธิ์ออกอย่างแน่นอนเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นราชาก็ซื้อกับผู้ชายนะครับ จะมีโอกาสถูกได้มากขึ้น และดาวพันธุทับลัคนาก็แปลว่าเราจะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อพบปะญาติพี่น้องนะครับเป็นเหมือน Family Man มากขึ้นครับ หรือ Family เนี่ยนำมาสู่ความสุขความสำเร็จเห็นไหมพาไปกินไปเที่ยวอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายหรือมีกิจกรรมกับครอบครัวนะครับก็ดูแล้วก็ดีครับ entertain กันไปนะครับมีความสุข ก็ดีขึ้น ส่วนการเงินครับ การเงินเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีนะ แต่ว่าดีถึงกลางเดือนคืออะไรครับเพราะว่าหลังวันที่17กันยายนครับดาวการเงินเราจะย้ายออกไปแล้วครับก็จะเบาลงเพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ฟังวันนี้นะครับก็ลุยเลยนะครับ เพราะวันที่17จะได้น้อยลงเพราะนั้นเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเพราะนั้นต้องรีบทำ รีบขยันรีบลุยรีบตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ครับแล้วก็จะได้เงินไปกอบเป็นกำครับมันคือช่วงที่ดีที่สุดในรอบปี2513นี้แล้วก็ได้นะครับ ดีถึงกลางเดือนนะครับ ต่อมาครับ เดินทางเจรจาดีครับอันนี้สืบเนื่องมาจากดาวพุธนะครับ เป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดในเรือนสหัชชะครับ อ่อนครับเจรจาเดินทางอันนี้ดีหมดเลยแต่จะอยู่ถึง วันที่19ก็จะย้ายออกไปแล้วแปลว่าต้นเดือนเนี่ยหมั่นเดินทางเจรจาพบปะพูดคุยโซเชียลออนไลน์ network ทำให้เต็มที่ครับพบปะผู้คน สังคมเยอะๆมี connection เยอะๆนะครับมันจะทำให้เรานี่ร่ำรวยก็ว่าได้นะครับและเดี๋ยวพอกลางเดือนไปแล้วในดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารอีกเห็นไหมก็แปลว่ามีเกณฑ์จะได้เงินมาจากคำพูดคำเจรจาของเรานี่แหละก็ลุยต่อได้เลยเพราะนั้น บอกได้เลยครับเดินทางเจรจาถ้ามีเหตุต้องเดินทางไม่ต้องอิดออดไปเลยครับแล้วจะประสบความสำเร็จกลับมานะครับ ดาวการงานครับคือดาวอังคารครับ งานดีถึงกลางเดือนครับนั่นหมายถึงว่า ดาวอังคารเนี่ยจะเดินพักองศาหลังวันที่18กันยาไปแล้วครับ ก็แปลว่าหลังวันที่18เนี่ยงานมันจะ drop ลงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไงครับต้นเดือนก็ลุยสิครับจะไปยากอะไร มีงานอะไรมีความรับผิดชอบอะไรทำให้เต็มที่กล้าแข็งขยันอังคารคือต้องขยันด้วยต้องลุยต้องเต็มที่ครับและจะประสบความสำเร็จไปเลยจะพีคไปเลย แต่พอหลังกลางเดือนไปแล้วแนะนำครับเอางานเก่าๆมาปัดฝุ่นแล้วทำใหม่ครับ อันนี้จะได้ผลดีกว่างานใหม่ๆครับ เพราะพักองศาต้องเป็นงานเก่าๆนะครับตรงนี้ ดีนะครับ ลูกน้องบริวารเนี่ยก็จะดีนะครับเหมือนกันถึงกลางเดือนเพราะหลังกลางเดือนดาวอังคารจะพบปุตตะก็จะ เดินพักองศาแสดงว่าลูกน้องก็เริ่มจะอิดอิดออดออดไม่ค่อยทำแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีงานอะไรจะสั่งลูกน้องเนี่ยถ้าเราคนเป็นเจ้านายก็สั่งเลยครับลุยเลยช่วงต้นเดือนทำเต็มที่ครับเพราะหลังกลางเดือนเขาจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งทำให้เสร็จก่อนหรือว่าสั่งงานเขาก็ได้นะแล้วก็บอกเขาว่าเอาก่อนวันที่10เอาก่อนวันที่18นะเห็นไหมเขาก็จะทำเสร็จก่อนแต่ถ้าบอกเอาก่อนสิ้นเดือนอ่ะเดี๋ยวจะไม่เสร็จเลยนะเพราะมันพักองศาและยาวเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องแฟนเรื่องความรักยังต้องประคับประคองนะครับตรงนี้ เพราะดาวคู่รักก็คือดาวเสาร์ครับ ยังโคจรอยู่ในเรือนอลิเห็นไหมครับ โอ้มันยังแต่เดือนหน้าแล้วครับวันที่17กันยายนคือหนักก็จะกลายเป็นเบาก็จะเริ่มดีขึ้น นะครับตรงจุดนี้แต่ถามว่ามันก็ยังมีความซับซ้อนยังมีคอนฟ lict ยังมีปัญหายังไม่ใช่ว่าจะ ลงตัวง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ ประคับประคองดีที่สุดหรือถ้าคนโสดก็แนะนำเน้นไปทางการทำงานการเงินอะไรไปก่อนการลงทุนเห็นไหมบางคนเล่นหุ้นก็เป็นจังหวะที่จะหุ้นขึ้นแล้วเล่นแล้วได้อะไรอย่างนี้ เรื่องความรักก็ขอให้เป็นแค่ยาใจเรียนรู้กันไป หรือเจอกันบ้างในบางครั้งบางคราวก็โอเคไม่จำเป็นต้องเจอกันเยอะเพราะเจอกันเยอะดาวคู่เป็นอริอาจจะทะเลาะกันมากกว่าได้เพราะนั้นนานๆเจอกันทีก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นการเรียกว่าแก้เคล็ดก็ว่าได้นะครับตรงจุดนี้ ต่อมาครับมีอุปสรรคแต่แก้ได้ครับผ่านมันจะแก้ยากนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยตัวแทนภพอริเนี่ย พักองศาหมดแรงแต่พอวันที่21กันยาไปแล้วเดินหน้าเต็มกำลังเห็นไหมครับมันก็จะรู้สึกว่าคิดอะไรออกมีสติปัญญาใช้องค์ความรู้ที่มีมาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยก็จะแก้ได้ครับก็จะดีขึ้นเห็นไหม เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับมีอุปสรรคอะไรก็แก้ได้หรือมีอริมีศัตรูศัตรูมันอยู่ในที่ของเขาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากเดี๋ยวเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วเราก็ลุยต่อเลยนะครับหรือเป็นแนวทางที่เราจะต้องบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะมัน new normal ครับ บางคนนะครับเจ้านายให้ความรับผิดชอบใหม่ครับศึกษา เรื่องนี้ product ตัวนี้นู่นนี่นั่นเห็นไหมได้ทำอะไรใหม่ๆมันยากมากครับในช่วงแรกแต่เชื่อนะครับทำไปก่อนเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายเนี่ยโหเรียบร้อยว่าเราจะฉลุยเลยครับก็อดทนทำไปก่อนครับเพราะนั้นต้อง ทนลุยนะครับตรงจุดนี้ ต่อมาครับสุขภาพก็ต้องดูแลนะ เพราะว่าเรามีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ในเรือนอรินะครับ ก็จะเป็นได้โรคเกี่ยวกับพวกกระดูกฟันเอ็นเนื้อเยื่อ ภาษาทางการแพทย์ก็เรียก โรคออร์โธปิดิกอะไรอย่างนี้กระดูกอะไรพวกนี้นะ dental นะครับก็ต้องดูแลหรือ ถ้าจะทำศัลยกรรมอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสเป็นอริทำออกมาก็จะไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือ เป็นโรคเขาเรียกว่าโรควินิจฉัยผิดพลาดทางการแพทย์เขาเรียกว่า error diagnostic นะครับ ดังนั้นนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยถ้าทักว่าเป็นอะไรอย่าเพิ่งเชื่อไปตรวจอีก 2-3 ที่เลยนะให้หมอพูดเหมือนกันค่อยเชื่อนะครับตรงจุดนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะดูแล้วเนี่ย มีดาวอะไรมาที่ต้องมีความรับผิดชอบต้องลุยต้องเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บอกไว้จะได้ป้องกันได้นะครับ แต่โชคลาภนี่ก็บอกเลยนะว่ามีนะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่ามีหรือไม่นี่เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวงส่วนตัวให้ได้ครับการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคล ลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกครับค่าครูเป็น799 บาทครับถ้าสนใจก็ add ไลน์ในกรอบสีแดงที่ขึ้นครับเกรด65ครับยินดีดูให้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาดวงชะตาให้เลยนะครับ แล้ว เอาความทุกข์ที่มีมานะครับเอาความสุขความสบายใจกลับไปได้อย่างแน่นอนครับตรงจุดนี้นะครับ ท่านใดนะครับฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างภาพสวยไหม รู้ลัคนาหรือยังถ้ายังไม่รู้นะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดใต้คอมเมนต์นี้ครับผมจะ ผูกดวงให้ฟรีครับแล้วไปฟังในคลิปที่ผมบอกนะครับก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับ ก็จะมี คลิปที่ต่อเนื่องกันก็ไปฟังกันได้เลยนะครับแล้วใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือสั่นกระดิ่งนะครับแนะนำครับกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ เพราะมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับไปยังมือถือท่านและท่านก็เปิดฟังได้เลยครับเพราะฟังก่อนก็จะรวยก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนนะครับเห็นไหมบอกว่าจะมีโชคลาภมีแน่นอนก็รีบเล่นเลยนะครับตรงจุดนี้ก็รวยก่อนเลย นะครับมีแต่เรื่องดีๆต่อตัวท่านกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยและพบกันครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน